ทุกคนได้เวลาโยนแล้วเว้ย
ได้ครับคุณรับทราบครับรับเรื่องครับคุณ โอ้ คุณเอ เอาแล้วบอกเลยคุณ ผมหลอกคุณ เอาใหม่แล้วบอกคุณ เอาคุณเอาสุดเลยดิ เฮ้ยคุณโอ้โหคุณแกล้งผมปะเนี่ย ผมว่าคุณแบบเอาแต่แกล้งผมไปนิดนึงนะ คือถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำกับคุณ อ่ะหนึ่งคุณข้างบน
จริง
โอเคไม่หนึ่งแล้วคุณ
แล้วหนึ่งรอเพื่อนเพื่อนพร้อมก่อน เออมึงดันรถไปมึงดันรถไปมึงไอ้มีคนดันรถอยู่
เพื่อน เพื่อนยังไม่พร้อมคุณ ผมพร้อมนะคุณ
ดันรถไปเนี่ยมันอยู่กับพวกกูเนี่ยไอ้ดันรถไปดิพี่อะไรวะ
เฮ้ย คุณบริกิตนี่ไม่มีมารยาทเราจริง
เออดันรถไปดันรถไป
คือเขาจะแบบเป็นตัวตายเหรอครับคุณ โอ้โหจนตัวตายจริงคุณ ผมขออนุญาตไปเก็บยาแป๊บนึงนะคุณผมแบบโคตรเจ็บโคตรอันตราย คุณผมกำลังมา
เฮีย
ผมกำลังอ้อมไปฝั่ง
กูพร้อมแล้ว
ตรงนี้เลยคุณอ้อมโดนแทงอยู่ รับตายคุณ
ใช่
อุ้ยผมด้วย
กูก็เช่นกัน
ไม่เป็นไรชิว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 
โอ้โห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 
ผมรอสปอนคิวอยู่คุณ
โอ้โหกูตายแล้วคุณ
คุณเห็นฮานโซป่ะมันอยู่คนเดียวคุณสามารถโดดมาได้แล้วมันจะตาย
มึง
เฮ้ยผมขอพูดคุณ
ต้องยิงปืนกัน
ผมแหละที่ตายไม่ใช่มันหรอก ขอแบบเวลาแฮกป้อมได้ป่ะโอเคไม่ต้องละ อุ้ยหนึ่งโอ้โหนาโน โอเคคุณนาโนเซฟโอ้ยคุณลงหัว เล็งหัวคุณอยู่ไหมคุณยอด คือแบบท่านจะ nano save อย่างนี้ไม่ได้ป่ะครับ
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
มันปีนขึ้นไปที่เดิมอีกแล้วครับเดี๋ยวผมไปไล่ให้ ไม่ก็ผมโดนไล่นี่แหละ
ข้ามเลยข้ามเลย
ครับคุณ โอเคพ็อกเก็ตเป็นล้านคุณ หนึ่งคุณหนึ่งของจริงผมด้วย
กูก็หนึ่ง
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูถามจริง หลบใครกันอยู่วะโอ้โหเจริญละ คุณเจคุณกำลังจะโดนทิ้ง
ใช่
ถ้าตายแล้วคุณ เดี๋ยวผม พร้อมติ คุณเจหลัง กำลังจะตายแต่ว่าคุณทำได้ใช่ไหม โอเคสวยคุณ
ใช่
ตายได้ถ้าเกมนี้ชนะ เดี๋ยวจัดการ
แน่นอน
ไปคุณ โอ้ release มีอย่างนี้เสียงไม่ดีเลย Now never คุณ now never สวยคุณ อีกตัว สวยคุณ ถึงแล้วคุณสวยคุณ
Yes sir
เฮ้ยคุณ
พี่โม่งเหรอเว้ย
ม่วงบอกว่ายังไม่ว่าง
อืม
อ๋อ พี่โม่งเนี่ยเว้ยพี่โม่งเล่นเนี่ยเว้ยไอ้พวกวาโล
โอเค เดี๋ยวก็มา
พวกวาโลเคาน์เตอร์อยู่เลย
เดี๋ยวโอ้ยเฮียใคร สัตว์จอร์ด
จอร์จเดี๋ยวฝากยิงปืนให้หน่อยนะ
<laughs> เฮีย
มันผิดอะไรวะพี่
ไม่ผิดหรอกจอร์ดมันแค่แบบมายืนข้างตัวหายตัว ตายคุณ แต่มันไม่ตายแล้วคุณแม่งมาทั้งทีมเลยคุณ อยู่ข้างบนหมดเลยคุณคุณน่าโดนกด ออกออกคุณ
อืมจริง
โอ้ยมีไม่โดนอยู่ได้
คอนเวทริปป่ะพี่พี่
มันคือจริง ตรงเนี้ยคุณสามารถแบบ
อืม
6-1ได้ตรงเนี้ย
เอาหนึ่งเอาหนึ่งกูกำลังไป
ไม่รังยาตีนะ
อ่ะ
ได้ปะ ได้ดิ ได้ดิ
มันดันรถไป
ไอตัวนี้ก็ปล่อยมันเนาะ
ยังตีกูเน่าแล้วอะ
ใช่มึงไม่ใช้สักทีจอร์จ
คุณไม่กดอ่ะ เนี่ยคุณไปอยู่บนสะพานหน้าบ้านนะแล้วคุณกดกันเลยก็ได้นะ หนึ่งตัวก็เอาคุณ ชิวๆแล้ววะ
อ่า
นั่งชิวๆแล้วว่าคุณ
โอ้โห
เฮ้ยนาโน เฮ้ยแต่มันนาโนฮันโซไม่เจ็บหรอก หรือเจ็บวะ
จริง
ยิงป้อมให้อยู่คุณ สวยคุณ สวยคุณขออีก โลโลคุณ
โอ้ย
อีกตัวคุณ มันมาแล้วคุณ หลอกคุณ
น่าจะตายนะคุณ
ผมไปแล้วคุณเรื่องนี้ขอให้บอกคุณ แทงป้อมยิงอยู่คุณ ป้อมแตกคุณ
ผมยืนชิวๆอยู่
โซยอนคุณ โอ้คุณตายนะอย่างนั้นอ่ะ ผมยิงอมตะให้อยู่
เฮ้ยกูยังโดนอยู่เนี่ย
ไม่เป็นไรคุณคุณไหว ตัวคุณ แทงอยู่ ผมหมด คุณบนหนึ่ง ป้อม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 
ไปดักนะ
ตรงนี้คุณ โอ้โหมาเต้นคูม
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
สวยคุณ ผมบอกแล้วทีมเราทำได้
เอ้ ย
ผมบอกแล้ว ว่าผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว
คุณแม่งขี้โมโหเลยว่ะคุณเจ
ผมไม่ไหวแล้ว
นี่ไง นี่
นี
อหมยล่ี
อืมอืม
อะ
ไม่ใช่กู
เป็นผมต่อใช่ไหมคุณ
อืมอืม
เออไม่ใช่ผม
นั่น คนนั้นละคนนั้น
แล้วต่อ
โดนแน่
อะ